สวัสดีค่ะทุกคน ในคลิปนี้เราจะมาลองใช้เจ้าตัว GitHub Copilot ซึ่งเป็นตัวช่วยในการเขียนโปรแกรมของเรา หลังจากที่ลองใช้แล้วมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ GitHub Copilot ใช้งานฟรีได้จนถึงวันที่ 22 สิงหาในปีนี้นะคะ ถ้าใครอยากใช้งานต่อก็สามารถซื้อแพ็กเกจของเขาได้เลย โอเคค่ะทุกคน อันดับแรกเราก็ต้องทำการติดตั้ง GitHub Copilot ก่อน ในคลิปนี้เราจะติดตั้งใน VS Code นะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีแค่ใน VS Code อย่างเดียวนะคะทุกคน มีใน PyCharm แล้วก็โปรแกรม IDE อื่นๆด้วยค่ะ เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วจะมีการเชื่อมต่อกับบัญชี GitHub ของเรา ตรงนี้ให้เราทำการล็อกอินแล้วก็กดอนุญาตตามเงื่อนไขของเขานะ ถ้าขึ้นแบบนี้แปลว่าสามารถใช้งานได้แล้วค่ะ ทีนี้เราจะมาลองใช้งานกัน ให้เราเนี่ยลองเขียนโค้ดเกริ่นๆไปก่อน ในขณะที่เราเขียนโค้ดเนี่ย ทาง GitHub Copilot จะมีการแนะนำทางเลือกอื่นๆ ให้เราอีกด้วย ประมาณว่า เอ้ย โค้ดที่คุณจะเขียนต่อไปเนี่ย ใช่แบบนี้หรือเปล่า ถ้าโค้ดที่ AI แนะนำเนี่ย มันตรงกับความต้องการของเรา ให้เรากดปุ่มแท็บแค่นั้นเอง มันก็จะขึ้นมาให้แบบนี้เลย ตรงนี้ก็ทำให้ GitHub Copilot เนี่ยทำการเรียนรู้เราไปด้วย ว่าเราเนี่ยเขียนแบบไหน เพื่อที่ในอนาคตเนี่ยจะแนะนำเราได้ตรงมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนี้ค่ะจะเป็นการสรุปข้อดีข้อเสียจากที่ได้ลองใช้งานมาค่ะ ข้อดีของ GitHub Copilot เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราเขียนโค้ดไหนที่มันซ้ำๆ มันจะช่วยลดระยะเวลาในการเขียนโค้ดของเราไปได้อย่างมากเลย อีกทั้งเรายังสามารถเรียนรู้การเขียนโค้ดในรูปแบบอื่นๆ ได้จากคำแนะนำของ AI ด้วยค่ะ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีข้อเสียนะ ถ้าสมมุติว่าเราเลือกในสิ่งที่ AI แนะนำมาแล้วเกิดข้อผิดพลาดหรือว่ารันไม่ผ่าน ตรงนี้ก็ต้องเป็นเราเองค่ะที่ไล่ดูโค้ดตั้งแต่แรกและแก้ไขเองอีกด้วย ซึ่งถ้าเราไม่เข้าใจหรือว่าไม่รู้เรื่องในโค้ดที่ AI แนะนำมา ก็คงต้องใช้เวลาแก้นานเลยค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องระวังนะคะ ในการใช้งานเจ้าตัว GitHub Copilot เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจโค้ดเหล่านั้นว่ามันทำงานยังไงเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเราไปก๊อปโค้ดมาจากในเน็ตหรือใน Stack Overflow มาใช้งานซะมากกว่า ก็ตามข้อสรุปค่ะที่เราเนี่ยได้ลองใช้ GitHub Copilot ว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไง ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะว่าจะเลือกใช้งานต่อไหม ถ้าข้อมูลในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า